มาเปิดประเด็นกันค่ะ ไม่มีใครเอาด้วย ยอดทหารรับจ้างยูเครนลดลงฮวบ เซเลนสกี้ยอมรับเข้าตาจน รัสเซียยึดพื้นที่ได้เพียบ จากกรณีที่เว็บไซต์ข่าวอัลจาซีรารายงานว่า นายโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครน แถลงยอมรับว่ากองทัพรัสเซียสามารถยึดครองอาณาเขตของยูเครนได้ราว 20% แล้ว โดยเฉพาะในส่วนแนวหน้าของการรบที่ครอบคลุมระยะทางกว่า 1,000 กิโลเมตร ขณะที่กองทัพรัสเซียยังคงเดินหน้าโจมตีเมืองเซเวโรโดเนตสก์ซึ่งเป็นเมืองใหญ่แห่งหนึ่งของยูเครน ในเขตปกครองลูฮันทางภาคตะวันออกของประเทศต่อไป โดยที่ผ่านมากองกำลังยูเครนสามารถยึดคืนพื้นที่เมืองและหมู่บ้านเล็กๆจำนวน 20 แห่งในแคว้นเคอร์ซอนทางใต้ของประเทศกลับคืนมาได้แล้ว โดยกองกำลังยูเครนหวังที่จะยึดคืนอาณาเขตที่สูญเสียให้กับรัสเซียไปในตอนต้นของสงครามในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศ เพื่อเอาคืนกับรัสเซียที่มุ่งเน้นยึดครองพื้นที่แคว้นดอนบาส นอกจากนี้ทางด้านของทางการยูเครนยังเปิดเผยได้ว่าถึงตอนนี้มีเด็กๆชาวยูเครนเสียชีวิตจากสงครามการสู้รบแล้ว 261 ราย และบาดเจ็บอีก 460 ราย ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนอีกกว่า 200,000 รายด้วย ขณะที่เพจ Facebook Around the World รอบโลกสงครามได้มีการรายงานว่าทหารรับจ้างต่างชาติในยูเครน กระทรวงกลาโหมรัสเซียให้ความเห็นเกี่ยวกับนักรบต่างชาติในยูเครน เรารู้ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมว่ามีการเข้ามาของนักรบต่างชาติที่จะสู้กับกองทัพรัสเซีย จากข้อมูลที่มีอยู่วันนี้จำนวนทหารรับจ้างต่างชาติทั้งหมดในยูเครนลดลงเกือบครึ่งหนึ่งจาก 6.6 เป็น 3.5 พันคน ทหารรับจ้างต่างชาติหลายร้อยคนในยูเครนถูกสังหารโดยอาวุธระยะไกลของรัสเซียไม่นานหลังจากมาถึงสถานที่ที่พวกเขาได้รับการฝึกอบรมและการประสานงานของหน่วยยุทธวิธีและทหารรับจ้างส่วนใหญ่ถูกฆ่าในเขตต่อสู้เนื่องจากขาดประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริง ความจริงที่ว่าผู้บัญชาการหน่วยของกองกำลังติดอาวุธของยูเครนและกองกำลังแห่งชาติของยูเครนพยายามที่จะลดการสูญเสียของพวกเขา จึงนำทหารต่างชาติเข้ามาสู่สนาม บางคนถูกจับถูกสอบสวนทางเคียฟพยายามปกปิดความสูญเสียญาติของทหารรับจ้างบางคนไม่ได้รับร่างหรือไม่รู้เลยว่าพวกเขาเสียชีวิตไปแล้ว การที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่อสู้ที่แท้จริงและการสูญเสียอย่างหนักของกองทัพยูเครนทำให้ทหารต่างชาติเริ่มหนีออกจากยูเครนหรือหาวิธีการที่ไม่ให้พวกเขา ออกนอกประเทศผมขอเตือนคุณว่าตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศทหารรับจ้างไม่ใช่นักรบพวกเขาจะต้องรับโทษทางอาญาของรัสเซียความพยายามเร่งด่วนของระบอบการปกครองเคียฟในการรับประกันการคุ้มครองทางกฎหมายแก่ทหารรับจ้างในหน่วยของกองทัพยูเครนมันไม่ได้ช่วยพวกเขาเมื่อถูกทางการรัสเซียจับได้มาเปิดประเด็นกันค่ะจบนะอย่าต้องให้พูดเยอะสหรัฐสิ้นหวังมหาอำนาจน้ำมันใหญ่ที่สุดในอาหรับ5ประเทศเลือกข้างรัสเซีย ล่าสุดหลังจากมีข่าวว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเตรียมเข้าขอพบเจ้าชายโมฮัมหมัดบินซัลมานเพื่อขอพูดคุยเรื่องน้ำมันแต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อทางด้านของเพจสาธารณะชื่อ World Update ได้มีการเปิดเผยถึงข้อมูลล่าสุดซึ่งมีรายละเอียดว่า สหรัฐใกล้ชนะแล้วมหาอำนาจน้ำมันใหญ่ที่สุดในอาหรับเลือกข้างรัสเซียสถานการณ์ปฏิวัติโค่นล้มฝ่ายระเบียบโลกเก่าที่นำโดยสหรัฐเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเมื่อ 30 ชาตินาโต้รุมช่วยยูเครนแต่ไม่สามารถต้านทานแสนยานุภาพทางทหารของกองทัพพันธมิตรรัสเซียฝ่ายจัดระเบียบโลกใหม่ได้ทหารรับจ้างต่างชาติอาชอฟที่เป็นตัวแทนนาโต้ในยูเครนถูกถล่มกลายเป็นปุ๋ยบาดเจ็บสาหัสและเผ่นตาเหลือกกลับบ้านปัจจุบันเหลือในยูเครนแค่ไม่เกิน 3,300 คนแม้ว่าทางนาโต้จะเติมสต็อกกำลังคนเพิ่มปุ๋ยก็เกลื่อนเหมือนเดิมและกัดฟันส่งอาวุธมาเพิ่มก็ถูกกองทัพรัสเซียทำลายและยึดไปหมดภายในวันเดียวไม่รู้จะใช้อย่างไรหมดที่ผ่านมาสำหรับสหรัฐแล้วน้ำมันคือพระเจ้าในรูปแบบเปโตรดอลลาร์บันดาลอำนาจให้ครองโลกมานานถึงกว่า 7 ทศวรรษดังนั้นการทำให้สหรัฐและบริวารใช้พลังงานน้ำมันก๊าซถ่านหินราคาแพงกว่าขาดแคลนอาหารอาวุธด้อยกว่าแล้วทำให้ฝ่ายรัสเซียและจีนและพันธมิตรใช้พลังงานน้ำมันก๊าซราคาถูกกว่าอาหารบริบูรณ์กว่าอาวุธเหนือกว่าก็จะทำให้อำนาจสหรัฐเสื่อมลงเรื่อยๆเสียเครดิตบริวารตีจากย้ายข้างบรรดาชาติในทวีปทั่วโลกประเมินแล้วว่าฝ่ายระเบียบโลกเก่าและนาโต้ต้านทานฝ่ายรัสเซียและจีนที่มีพลังงานอาหารอาวุธเงินตราเหนือกว่าไม่ไหวแน่จึงพากันดื้อแพ่งไม่ฟังคำสั่งตีตัวออกห่างไกลออกเรื่อยๆรัสเซียยังชิงส่งนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซีย ฉายาสาริกาลิ้นทองมือประสาน10ทิศเดินทางไปที่กรุงริยาดของซาอุดิอาระเบียเพื่อล็อบบี้คณะมนตรีกลุ่มประเทศความร่วมมืออ่าวอาหรับค่าใหญ่ผลิตน้ำมัน6ประเทศคือซาอุดิอาระเบีย คูเวต โอมาน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์ และบาเรน แสดงพลังออกแถลงการประกาศชัดเจนว่าจะไม่ร่วมการคว่ำบาตรรัสเซียและเบลารุสตามที่สหรัฐและสหภาพยุโรปหรือ EU ต้องการ โดยรัสเซียจะช่วยวิกฤตขาดแคลนอาหารและสนับสนุนอาวุธอานุภาพสูงให้ชาติอาหรับ ที่ผ่านมานายโจไบเดนเคยประกาศหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2019 ว่าถ้าได้เป็นประธานาธิบดีเขาจะลงโทษประมุขซาอุจากการตายของนายคาซอกกี้ นักข่าวซาอุที่เป็นสายลับสหรัฐและผู้ร่วมก่อการรัฐประหารหนีไปประเทศตุรกีและเสียชีวิต สหรัฐจะไม่ขายอาวุธให้ซาอุและจะทำให้ซาอุกลายเป็นประเทศนอกคอกของโลก จะหยุดให้การช่วยเหลือทุกอย่างจะไม่ขายของที่จำเป็นให้แก่ซาอุ จนทำให้สายสัมพันธ์ซาอุและสหรัฐขาดทันที ข้อตกลงเปโตรดอลลาร์มาตั้งแต่บรรพบุรุษอันเป็นสิ้นสุดลง ซาอุได้หันมาขายน้ำมันเป็นเงินหยวนให้กับจีนถึง 25% มูลค่าการส่งออกสัดส่วนเปโตรดอลลาร์ตลาดโลกหล่นฮวบไม่ถึง 43% ฉุดค่าเงินยูโร ปอนด์อ่อนค่าและดิ่งลงไปเมื่อเทียบกับรูเบิล สัดส่วนเงินหยวน รูเบิล ตลาดเงินตราเพิ่มขึ้นกว่า 1,000% แม้สหรัฐจะส่งนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันไปง้อซาอุมาก่อนหน้านี้แล้ว ส่งรัฐมนตรีต่างประเทศไปง้อ UAE ส่งรัฐบาลญี่ปุ่นไปง้อ UAE ไม่ว่าส่งใครไปก็ได้แต่กินแห้วล่าสุดมีรายงานว่าสหรัฐกำลังพยายามจะส่งประธานาธิบดีโจไบเดนบินไปง้อซาอุด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้ยังคิวไม่ว่าง เพราะคราวก่อนแย่งชิงโควต้านมผงเด็ก UN จากเยอรมันกลับบ้านไป 32 ตันของหมดแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปแย่งโควต้านมผงเด็ก UN จากออสเตรเลียอีกครั้ง ที่สุดฮาคือขีปนาวุธจาวาลินของสหรัฐได้มีจำหน่ายในเว็บไซต์ Darknet ของยูเครนแล้ว ราคาเริ่มต้นเพียง 30,000 ดอลลาร์ จำนวนไม่จำกัด ยูเครนสู้ต่อไปเอาอาวุธสหรัฐมาขายหมดชนะแน่นอน มาเปิดประเด็นกันค่ะ ยุแยงไปทั่วโลกเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง สหรัฐหวังดันประเทศไทยและอีก 4 ชาติเอเชีย ช่วยเหลือไต้หวันตอบโต้จีน ล่าสุดทางด้านของเพจสาธารณะชื่อ World Update ได้มีการรายงานถึงสถานการณ์สหรัฐให้คำมั่นยืนเคียงข้างไต้หวันชนะจีนแน่นอน ไม่ต้องกลัวหวังดันหลัง 5 ชาติไปช่วย ซึ่งอ้างอิงมาจาก TASS News Reuters AFP Global Times Nikkei Asia China Military และ PPTV โดยมีรายละเอียดว่าเกาะไต้หวันเดิมเป็นที่อยู่ของชนพื้นเมืองและมีชาวจีนจากแผ่นดินใหญ่เข้ามาอาศัยร่วมด้วยจนกระทั่งศตวรรษที่ 17 ชาววิลันดาและสเปนเดินทางมาสำรวจและตั้งบ้านเรือนกลายเป็นนิคมใหญ่ ต่อมาในปี 1662 ขุนศึกราชวงศ์หมิงหนีมาอยู่เกาะไต้หวันและรุกไล่ฝรั่งออกไปตั้งราชอาณาจักรตงหนิงแต่ในปี 1683 ราชวงศ์ชิงมาปราบปรามและเข้าครอบครองไต้หวันเป็นผลสำเร็จจึงกลายเป็นมณฑลหนึ่งของจีนต่อมาญี่ปุ่นมายึดไต้หวันไปและในปี 1895 หลังญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่2จึงคืนไต้หวันให้แก่จีนไม่นานจากนั้นจีนมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองพรรคก๊กมินตั๋งพ่ายแพ้รัฐบาลจีนจึงหนีไปยังเกาะไต้หวันพยายามประกาศเอกราชจากจีนแต่สหประชาชาติและนานาชาติแม้แต่สหรัฐก็ไม่ให้การรับรองจนถึงบัดนี้สถานะยังคงเป็นเทียบเท่ามณฑลหนึ่งของจีนโดยสหรัฐต้องการขายอาวุธให้กับไต้หวันจึงมายุยงแบ่งปันข่าวกรองลวงว่าตอนนี้ไม่มั่นคงแล้วมีภัยคุกคามจากจีนให้ไต้หวันทุ่มสุดตัวค้นเงินมาซื้ออาวุธจากสหรัฐให้หมดหน้าตักโดยสหรัฐยังส่งกองเรือรบข้ามมาจากอีกซีกโลกหนึ่งมาวนเวียนรอบเกาะไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีทำให้จีนต้องคอยส่งเครื่องบินรบและเรือรบไปลาดตระเวนเตรียมพร้อมและซ้อมรบในอาณาเขตแดนของตนรวมถึงน่านฟ้าน่านน้ำรอบเกาะไต้หวันตามกฎหมายสากลที่ UN รับรองเขตแดนที่ไต้หวันยังคงเป็นส่วนหนึ่งของจีนกองทัพจีนจึงยังคงเสริมกำลังการฝึกทหารและการขัดขวางการแทรกแซงจากสหรัฐและพันธมิตรอินโดแปซิฟิกหรือว่านาโตเวอร์ชัน2ป้องกันการแยกดินแดนของไต้หวันเมื่อตอนสัปดาห์ที่ผ่านมาไต้หวันอ้างว่าจีนได้ทำการบุกรุกน่านฟ้าสากลโดยใช้เครื่องบินรบเครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำพร้อมเครื่องบินไฮเทคที่สามารถรบกวนระบบอิเล็กทรอนิกส์ฝ่ายตรงข้ามได้รวม 30 ลำแต่ไม่ได้บินในน่านฟ้าของไต้หวันสหรัฐได้แนะนำว่าให้ไต้หวันรีบส่งเครื่องบินรบขึ้นบินไปโชว์เผาบ้างทางไต้หวันจึงมีการส่งเครื่องบินรบ4ลำที่ซื้อมาจากสหรัฐบินขึ้นไปเพื่อหวังยิงสกัดเครื่องบินรบจีน 30 ลำแต่ด้วยนักบินไต้หวันอายุน้อย 23 ปีลำหนึ่งร้อนรนขาดประสบการณ์รวมทั้งเครื่องบินรบที่ซื้อมาเกิดการขัดข้องลงทิศและความสูงโดยไม่ทราบสาเหตุจึงร่วงหัวปักลงพื้นแถวหมู่เกาะปราตัสใกล้กับเมืองเกาสงทางตอนใต้ของเกาะไต้หวันหน่วยกู้ภัยเกาสงประกาศว่านักบินได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุดังกล่าวทางการไต้หวันได้แถลงโวยวายหนักมากโทษจีนที่บินในเขตน่านฟ้าสากลจนทำให้ไต้หวันหวาดระแวงจนต้องส่งเครื่องบินรบไปหวังสอยเครื่องบินจีนแต่เกิดอุบัติเหตุจนตกลงมงโลกเสียก่อนโดยไต้หวันยืนยันว่าฝ่ายตนไม่ผิดล่าสุดทางด้านของนางไช่อิงเหวินผู้นำเกาะไต้หวันโชว์พาวข่มขู่จีนโดยไปตรวจเยี่ยมกองกำลังนาวิกโยธินที่เมืองเถาหยวนที่กองทัพสหรัฐมาฝึกให้แล้วทำการทดลองซ้อมยิงเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังที่ผลิตเองเธอมั่นใจ มากว่าสหรัฐจะช่วยไต้หวันได้แน่นอน ส่วนสหรัฐผู้มีฉายาชวนเพื่อนไปรุมตีคนอื่นแล้วหนีกลับบ้าน มีรายงานว่ามีแผนจะดันหลังให้ 5 ประเทศคือออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์ และไทย ยกกองทัพส่งทหารออกหน้าไปช่วยปกป้องไต้หวันส่วนสหรัฐจะคอยหนุนหลังขายอาวุธมือสองโดยใช้คำว่าโอนอาวุธและให้กู้เงินพร้อมรับประกันจะยืนเคียงข้างเสมอไม่ต้องกลัวโดยต่อจากนี้จะมาชวนให้ชาติอาเซียนส่งทหารไปร่วมซ้อมรบทางเรือในทะเลจีนใต้เพื่อข่มขู่ให้จีนกลัวเกรงไต้หวันสู้ต่อไปนะเกาะหายแน่นอนมาเปิดประเด็นกันค่ะไบเดนเงิบจีนแฉสหรัฐอ้างประชาธิปไตยสร้างอิทธิพลในประเทศอื่นขณะที่สีและปูตินจับมือทวงอำนาจตะวันตก จากกรณีที่เซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียชี้โลกกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาประวัติศาสตร์ในระบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นระบบระเบียบโลกใหม่ที่เปิดโอกาสให้รัสเซียและจีนก้าวขึ้นเป็นผู้นำเราจะก้าวไปสู่ระบบระเบียบโลกที่มีหลายขั้วอำนาจด้วยกันเป็นระเบียบโลกที่เป็นประชาธิปไตย การประกาศจุดยืนดังกล่าวมีขึ้นขณะที่ลาฟรอฟเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าพบกับหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศนับเป็นครั้งแรกที่เดินทางเยือนจีนตั้งแต่กองทัพรัสเซียเปิดฉากรุกยูเครนในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยหวังอี้ระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียยังคงแน่นแฟ้นท่ามกลางบททดสอบใหม่ๆในภูมิทัศน์ระหว่างประเทศและยังคงอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องและสะท้อนถึงช่วงการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีความยืดหยุ่นทั้งสองประเทศเห็นพ้องพัฒนาความสัมพันธ์แบบทวิภาคีในหลากหลายมิติมากยิ่งขึ้นล่าสุดทางด้านเพจ World Maker ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่จีนและรัสเซียประกาศร่วมมือสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงถ่วงอำนาจตะวันตกโดยมีรายละเอียดระบุว่าหลังจากจีนและรัสเซียประกาศความร่วมมือขั้นสูงเพื่อสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงให้แก่โลกใบนี้ไม่ใช่แค่อำนาจทางการเงินของตะวันตกที่จะเลือกแซงชั่นใครก็ได้หวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนกล่าวในวันนี้ผ่านทางด้านของลิงก์วิดีโอในการประชุมสุดยอดผู้นำจีนและรัสเซียกับทางด้านของเซอร์เกย์ ลาฟรอฟซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียจีนยินดีที่จะทำงานร่วมกับรัสเซียและประชาคมโลกเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยที่แท้จริงโดยอิงตามเงื่อนไขของประเทศต่างๆนอกจากนี้ยังมีการกล่าวเสริมอีกว่าพวกเผด็จการโลกซึ่งเป็นคำจำกัดความที่ใช้เรียกลัทธิที่มีการใช้ระบอบประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนเพื่อสร้างอิทธิพลในประเทศอื่นๆซึ่งจีนกล่าวว่าเป็นกลวิธีที่มาถึงวาระล้มเหลว เอาง่ายๆว่ากำลังด่าสหรัฐนั่นเอง จนถึงตอนนี้จีนยังคงแสดงท่าทีเป็นกลางต่อรัสเซียและยูเครน เช่นเดียวกับซาอุ อินเดีย และอีกหลายประเทศ แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่จีนกล่าวโทษคือสหรัฐ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นสงคราม จีนอธิบายไว้ชัดเจนว่าสหรัฐทำทุกอย่างเพื่อสนับสนุนการขยายตัวของนาโต้ไปยังอาณาเขตของรัสเซีย ทำให้ปูตินไม่มีทางเลือก ในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ประกาศ มิตรภาพไม่จำกัดขอบเขตกับปูตินในช่วงก่อนการรุกราน และไม่ได้พูดคุยกับเซเลนสกี้เลยตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้น ทั้งนี้ทางด้านของวังอี้กล่าวต่อว่าจีนและรัสเซียควรมีส่วนสนับสนุนที่สำคัญต่อการปกครองโลกในฐานะสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ โดยไม่ได้ประณามปฏิบัติการพิเศษในยูเครนแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีการสอนมวยสหรัฐอีกว่าไม่ควรบรรลุความมั่นคงระดับโลกและระดับภูมิภาคผ่านโดยการเสริมความแข็งแกร่งให้กับกลุ่มทหารและการแบ่งแยกซัพพลายเชน จีนและรัสเซียควรร่วมมือกับประเทศที่รักสันติภาพในโลกต่อไป เพื่อปกป้องระเบียบโลกโดยมีสหประชาชาติเป็นแกนหลักและอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ
ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน
สวัสดีครับแฟนๆสถาบันทิศทางไทยครับสนธิญาณต้องทำทุกอย่างให้สถาบันทิศทางไทยรอดและเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรและชาวชุมชนรวมทั้งท่านผู้ชมซึ่งเป็นผู้บริโภคหน้าทุเรียนเนี่ยนะครับสถาบันทิศทางไทยได้รับการสนับสนุนอุดหนุนอย่างล้นหลามนะครับเลยจัดตอบแทนประโยชน์คืนกับผู้บริโภคและได้คุยกับพี่น้องเกษตรกรแล้วเราจะทำกล่องสุ่มขึ้นมานะครับมีทั้งสิ้น30ชุดนะครับมีทุเรียนหมอนทองระยองแท้เกรดพรีเมียมในตลาด 1,800 ครับจะมีทั้งสิ้นนี่แหละครับ15 กล่องทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟนะครับของดีจากอำเภอกันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะครับไซส์ 3.4 3.5 กิโล 4-5 ภูเน้นๆนะครับมูลค่าในตลาดต่อลูก 2,400 มีทั้งสิ้น12 ลูกแล้วก็สุดยอดทุเรียนก้านยาวแกะพร้อมทานโอ้โหเนี่ยอร่อยหอมหวานมันนะครับจากระยองกิโลหนึ่งในตลาด 3,000 บาทครับมีอยู่3กล่องมี15 12 แล้วก็3รวมเป็น30 ชุดในราคาที่ขายให้มาสุ่มกันเพียง 1,199 บาทเท่านั้นคืนกำไรขอบพระคุณครับช่วยกันอุดหนุน
ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน